รู้สึกว่ากุ้งไทยราชวังนี่เปิ้นจะงาม ผิดวันผิดคืน สวยวันสวยคืน ตั้งแต่เสี่ยนีโน่เปิ้นมาเนาะ ป้อหนาน น้ำใบบัวบก
โอ้ น่ะ ข้างนอกอะ
เออ ข้างนอก ข้างนอก เดี๋ยวเอฟซีจะด่า นี่ วันนี้เรากินข้าวด้วยกัน วันนี้ลูกศรลูกอีป้อมาละนะครับ พ้องกับว่าลูกศรหน้าเหมือนป้อ อะหยังเหมือนอีป้อม่วนเนอะ ปากเหมือนกับฮูดัง
ฮูดัง
ฮูดังสองฮูเหมือนอีป้อ
หล่อได้ป้อ
เออ หล่อ หล่อได้ป้อ นี่ นี่
มันจะหล่อมั้งอะ
เป็นหยัง เดี๋ยวปีหน้าก็ได้คัดเลือกทหารแล้ว
เอา ใหญ่ๆ น่ะ
ตอนนี้มีมะม่วงสุกกับข้าวของมักของลำ แล้วก็อันนี้แกงหน่อฝีมือไผเอ่ยสู
ฝีมือคุณหนาน
ป้อหนานบุญเพิก วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เสี่ยนีโน่มากินข้าวกับเรานะครับ แต่ผมมาม่วน มาม่วนอย่างเดียวนะ
หยังอะ
เสี่ยอยู่ใกล้น้องกุ้ง
โอ้
เป็นหยังล่ะเสี่ย
น้องกุ้งมานั่งใกล้ๆ อะ
ครับผม
กินหยังก็บ่ลำ
ฮะ
กินแหนง
กินแหนง <laughs> หนาน เสี่ยครับ
กินแหนง ฮ้องเพลงอะ ฮ้องเพลงหนานกินแหนงอะ
เสี่ย ความจริงนะ
หนานกินแหนงนั้น
ผมอู้แซวน้องกุ้งนี่นะ เสี่ยจะไปขางเนอะ
เนาะ
ครับ เพราะว่าผมเนี่ย กับน้องผมนี่นะ อย่าเผลอ โอ้ ไม่ใช่ อย่างก็น้องกุ้งผมก็ฮักเป็นน้องเป็นนุ่งเสี่ย
บางทีน้อยก่ะ
เออ บ่มี
บางวันก็บ่นุ่งก็ได้
ลูก แน่นะ ตั๋วนั่นแหละจะได้เจ็บ เดี๋ยวเสี่ยโคตรเนี่ย
สูจะไปอู้อ้าน เดี๋ยวเสี่ยเปิ้นจะกึ๊ดนัก เพราะว่าเมินๆ เปิ้นมาปะเฮา
แม่น แล้วเสี่ย
ฝากน้องกุ้งไว้เด้อ ถ้าผมมาอยู่นะ
ครับ
โอ้ ได้ เฮาว่าเล่นมาได้ แต่ตอนยุบเฮายุบแต๊ลูกลุง
ฮะ
ตอนยุบเฮายุบแต๊ลูก ตอนอู้เฮาอู้บ่ได้
เสี่ย ถ้าเสี่ยบ่อยู่เนี่ยผมจะดูแลสอดส่องอย่างดี
แล้วเหรอ ฝากลุงเด้อ
ครับ เพราะว่าขนาดวันนั้นน้องกุ้งไปอาบน้ำผมไปส่อง โอ้ ไม่ใช่ สอดส่อง ได้หว่า คือไปใจไปเฝ้าครับ กลัวขโมย
ว่าไปเลย เมียตั๋วลูกตั๋วมีนี่
โอ้ โอ้ สูข้า ข้าอู้เล่นบ่ได้
ข้าโดนซ่อนกินสา
ขอโทษครับ พ่ออู้เล่นบ่ได้ครับลูก ความจริงนะ
ป้อก็ยุบแต๊เนี่ย
ป้อนับถือเสี่ย เพราะว่าเสี่ยเนี่ย เปิ้นจ้วยเหลือเฮา อย่างบ่าเดี่ยวเนี่ยเสี่ยมา ไปเมืองนอกมาเนาะ เปิ้นก็ได้เงินได้ทอง มากึ๊ดมาสร้าง เอากิ๋นเลย กิ๋นเลย เปิ้นมากึ๊ดมาสร้างบ้านเฮาเนี่ยบ่าเดี่ยวเนี่ยเนาะ นำความเจริญเข้ามา
กำลังทำรีสอร์ทอยู่ครับ
เออ
โฮมสเตย์เนาะ
ครับ วันหน้าหมู่เฮาก็จะได้เยียะก๋านตวยเสี่ย ผมกับป้อหนานก็ได้เยียะก๋านตวย
กิ๋นข้าวก่อน
หนาน หนานจะฮ้องอีกุ้ง อีกุ้งบ่ได้แล้วเนอะหนาน หนาน จะไปฮ้องอีกุ้ง อีกุ้งบ่ได้แล้วนะ เปิ้นเป๋นเจ้แล้วต้องฮ้องเจ๊กุ้ง
เจ้
แม่เลี้ยงกุ้งนี่บ่ แต่ว่าเจ้เด้อ บ่เมืองนะ บ่ได้
แม่
เลี้ยงกุ้ง ครับ เอฟซี กิ๋นข้าวด้วยกั๋นเนอะนะครับ ของกิ๋นลำๆ แคบหมู กิ๋นเลยลูกศร หยิบได้เลยเจ้า ทุกอย่าง เอาอยู่กั๋น <laughs> ป้อหนานใจ๋ไปอยู่กับเนื้อกับตั๋ว ใจ๋ไปอยู่กับเนื้อกับตั๋ว
นี่มากิ๋นเจ้าบอกทิชชู่เนี่ย เอาขว้างมาก่อน ทิชชู่
โอ้ เสี่ยก็กิ๋นแก๋งหน่อเนาะ
โอ้ กิ๋นเมิน ไม่ได้กิ๋นเมินแล้วแหละ
โอ้ ไปอยู่เมืองนอก
จะได้กิ๋นหยัง อย่างขนมปังอะ
แม่น
กิ๋นแก๋งหน่อ
คิดถึงหาแก๋งหน่อน้ำปูเนี่ย
ครับ
แต่ว่า
นักเหมือนกั๋นเนาะ ของกิ๋นเมืองเนาะ
นึกว่าจะกิ๋น นึกว่ากิ๋นของกิ๋นเมืองมันจ้างเลยอีก
บ่ได้ เฮาเป็นคนเมืองเนาะ
ครับเนี่ย
ของกิ๋นของคือมักเนาะ
ชวนเอฟซีมากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเน้อ ลำๆ นะครับ
เดี๋ยวนี้อันนี้มากับหยัง
ครับ แก๋งหน่อนะ ลองเลย
แต่ว่านะ อย่างเนี้ย
โอ้ รอยพริกด้วยอะลำ
สมุนไพร
ขอจกหน่อยอะ
เอาข้าว ข้าว แจกข้าว แจกข้าว กินข้าวก่อนนะครับ FC นะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ย กินข้าวด้วยกันลำๆ นะครับ ถ้า FC อยู่ไกลมาบ่ได้ เฮาจะกินเผื่อเนาะครับเนาะ ขอบคุณ FC ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพจนะครับ น้องกุ้งไทยราช เพจไอ้บุญเพิ่ง บุญเพิ่งนี่จื้อเพจหยัง บุญเพิ่งน้ำพริกตาแดง
เฟซบ่ได้ เฟซ เฟซอย่าง
บุญเพิ่งน้ำพริกตาแดงเนาะ
เออ
นะครับ
เฟซบุญเพิ่งน้ำพริกตาแดง
กรอบดีนะ กรอบ
แล้วก็เสี่ยนีโน่นี่ ไอ้หยังหัวเนอ เพจเฟซ หรือเฟซเฟซบ่
เดี๋ยวเฟซ แท็กนี่นะครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ชวนพี่เจียงตานะครับ ศิลปินนักร้องจ้างซอนะครับ ติดตามได้เนอะ อันนี้กุ้งไทยราชหรือกุ้งพัชรีศรีล้านนาจ้างซอเฮา อันนี้ลูกศรนะครับ แหมมันก็จะมีเพจลูกศรแฟนเพจออกมาแล้วนะครับ ครอบครัวเฮานะครับ